เข้าอีกหนึ่งหลังกับสำหรับโครงการนี้นะคะ หมู่บ้านพิมลราช1ค่ะ ซึ่งอยู่บนที่ถนนบ้านกล้วยไซน้อยตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีของเรานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ 18 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ที่จอดรถค่ะ การตกแต่งรีโนเวทตกแต่งภายในก็ทั้งหลังเหมือนเดิมค่ะ บอกเลยว่าก็จะเป็นสไตล์เรียบแล้วก็ดูดีนะคะ ก็บอกเลยว่าหลังเล็กแต่ว่าได้ใจกันเลยทีเดียว แถมยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากมายว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตบิ๊กซีโฮมโปรไทยวัสดุ ตลาดบางใหญ่โรงเรียนโรงพยาบาลก็บอกเลยว่า เดินลงมาเนี่ย เดินจากถนนเมนนะคะ เดินเข้าไปในหมู่บ้านเพียง 200 เมตรก็ถึงโครงการของเราแล้ว และด้วยราคานี้นะคะผ่อนสบายๆเหมือนเช่าบ้านแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าได้ทรัพย์สินของเราเนาะกับราคา 1,250,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ฟรีประเมินให้ด้วยนะคะ ราคานี้โดนใจแน่นอนค่ะ ติดต่อหญิงแป๋วได้เลยค่ะ บ้านย่านนี้ค่ะ บางบัวทองนนทบุรีปทุมธานี สนใจสอบถามหญิงแป๋วได้เลยนะคะ